อากาศดีครับสดใสวันนี้ มาจากไหนครับนี่ นี่นะครับนี่คือผู้หมู่ใหม่ครับติดยศประดับยศเรียบร้อยแล้วจากผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งเป็นชุดแรกสำหรับเช้าวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ดูใกล้ครับ เป็นไงครับวันนี้พวกท่านสำเร็จแล้วนะครับอิสรภาพพวกท่านมีแล้วนับจากนี้เป็นต้นไป นี่มากๆก็อย่าลืมมาเยี่ยมกันนะครับ เอา ทำไงต่อ เอาแบบสบายๆอ่ะเราไม่ได้ทำแบบประชาชนนะครับแบบสบายๆแล้วลงที่ไหนลงที่ไหน
ลงที่อุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์ลงที่ไหนเนี่ยไปไหนบ้าง
ปราจีนครับโคราชครับ
โคราช
ครับบุรีรัมย์ครับเพชรบูรณ์ครับ
โอ้ นะครับเห็นไหม อันนี้คือรุ่น 24 ประดับยศเสร็จแล้วนะครับก็มาที่อุทยานราชภัฏ อุทยานแห่งความจงรักภักดีนะครับ นี่ แล้วจะกลับกันยังไงอ่ะ
ครับ
รอรถนะครับ โอเค อาจารย์ก็แสดงความดีใจด้วยกับทุกนายนะ มีโอกาสก็มาเยี่ยมกันอาจารย์ก็ยังสอนผู้นำเหมือนเดิม โอเค นะจับมือทุกคนหน่อยจับมือทุกคนเป็นตัวแทนกัน โอเค โอเคครับโอเคลูกโอเคลูกไป โอเคครับโอเคโอเค